ใช่ค่ะเป็นยูนิโคลนะคะ UV Protection นะคะอย่างที่จะใส่อยู่ตัวนี้นะคะเหมาะกับคนไทยมากเพราะว่าเราทุกคนก็คือเกิดมาก็เจอแดดทุกวันนี้3ามฤดูคือร้อนร้อนร้อนและร้อนมากๆนะคะไม่มีฤดูอื่นใดให้เราสัมผัสแล้วแล้วก็เชื่อว่าสาวๆไทยนะคะก็คือกลัวแดดมากซึ่งวันนี้เขามีเทคโนโลยีที่เป็นไอเทมป้องกันรังสี UV ให้กับพวกเราแล้วค่ะความันมประโยชน์ตบกัน สะดวกไงที่1คือจริงๆอ่ะวิธีป้องกันร,รังสี U ุเรามีหลายแบบเนาะไม่ว่าจะใช้ครีมกันแดดใช้บวกใช้ร่มแต่ว่าบางทีอ่ะคือมันเรารู้ว่ายัางไงแต่ว่าถ้าเกิดเราป้องกันโดยที่ไม่ถูกวิธีหรือไม่ได้ประสิทธิภาพการที่ป้องกันแดดก,ก็ไม่ได้กดเท่าที่ควรเนาะแต่อันนี้คือสะดวกสบายเนึกออกไหมคือครีมกันแดดดีก็จริงแต่ว่าเราต้องเติมทุกๆสองชั่วโมงเงี้ยสมมติเตะบอลอยู่ อย่างเงี้ยจะไปกลางร่มเตะบอลก็ไม่ได้เนาะหรือว่าบางทีเปียกโชกแล้วเงี้ยบางทีบางคนก็เหนอนะน่ะแต่อันเนี้ยเราหยิบมาปุ๊บแล้วก็คือกันแดดได้ทันทีเลยเตออียงเฟสไงปีนี้ฮะประกาศว่าจะไม่รับการ<า>เดี๋ยวดิอย่าปัน่นดิอย่าปันนาป่นดิไม่ใช่เดี๋ยวคือคือปีก่อนๆอ่ะจะแบบทำงานหนักมากทั้งสองอย่างเนาะทั้งเป็นหมอด้วยทั้งทำงานในวงการอะไรเงี้ยแล้วก็ ไม่ได้ดูแลตัวเองกับครอบครัวเท่าที่ควรอะไรเงี้ยแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าอายุเรามากขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นปีนี้เป้าหมายของเ้าก,ก็คือทุ่มเทใ,ในการที่เราจะเริ่มใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการมากขึ้นคือสมัยก่อน Priority ของเราอาจจะเป็นงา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 น,งานมาก่อนทุกอย่างเสมอแต่ทุกวันนี้จะจัดเวลาไวใ้ให้กับที่บ้านจะเลยหรือว่ากิจกรรมที่จะชอบทาไม่งั้นเรารู้สึกว่าใช้ชีวิตว่าแบบ คนเรามักจะคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวรอกเกษียณก่อนรอ60ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทาสิ่งที่เราชอบอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ปีนี้จะจำไม่อยากรอคํานั้นแล้วว่าเฮ้ยฉันจะต้องรออนั้นคือตอนนี้จะจัดเวลาสําหรับกิจกรรมหรือสิ่งที่เราต้องต้องการในปีนี้คือแบบคนในครอบครัวมีกิจกรรม่าเวลาไม่มีเวลา,รวลารหรือว่าคออือที่ผ่านมาคุณพ่อจะป่วยด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบดีจังที่เราได้แบบได้ดูแลเขา เพราะสมัยก่อนเนี่ยตอนที่เราเรียนอยู่หรือทำอะไรอยู่บางทีคนที่บ้านป่วยเนี่ยเรายังไม่รู้เลยเขามาบอกเราทีหลังหลังจากที่ทาผ่าตัดไปเสร็จแล้วหรืออะไรเงี้ยมันมันเหมือนเป็นฟมในใจของเราแต่พอตอนเนี้ยเราเราเหมือนเรามีเวลาที่จะดูแลเขามากขึ้นหรือว่าเราให้เวลากลับบ้านไปกินข้าวเขามากขึ้นหรือว่าเอาเขามาเป็น p r i ORITY แรกเนี่ยจะรู้สึกสําคัญเพราะว่างานเจ๊บั้อยู่กับสุขเฉินนึกอออกไหมเจ๊บเห็นคนที่เสียชีวิตทุกวันแล้วก็ มันเป็นสัตว์จะทำมนุษย์อะ่ะวันหนึ่งจะก็ต้องตายวันหนึ่งคนที่เจ็บรักก็ต้องตายอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เรายังมีกันอยู่อะ่ะเราก็ควรใช้เวลาที่มีอยู่ด้วยกันให้ให้ดีที่สุดอย่าไปคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวรอทํางานนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวรอเก็บเงินให้ได้เท่านี้เท่านั้นก่อนที่จะไปหาคนที่เรารักหรืออะไรเงี้ยจะว่ามันถือเวลาที่บางทีเราประมาทไม่ได้ัร อ๋อคุณพ่อจะมีเส้นเลือดป่งพองทาไมอดิปักปักเบี้ยวคือคุณพ่อจะมีเส้นเลือดป่งพองที่เส้นเลือดหัวใจแต่ว่าก็คือได้อาจารย์ที่ที่โรงพยาบาลรามาก็ช่วยดูแลเรียบร้อยแล้วนี่ก็คือแข็งแรงปกติแล้ว,อลวเออก,กชช็ช่วงนั้นก็คือเป็นห่วงแหละแล้วก็คือจะเชื่อว่าพวกโรกภคภัยไข้เจ็บแบบมันไม่ใช่มีครั้งเดียวไงอีกหน่อยมันก็เป็นเรื่องประจำที่มันจะต้องเข้ามาอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ที่เขายังแข็งแรงอยู่เราก็อยากใช้เวลาที่มีคุณภาพชีวิตด้วยกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์แข็งแรงมากก็กลับไปออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ได้แล้วเรียกว่าเป็น่งเปลี่ยนปบัาคือไม่เหมือนกับช่วงก่อนเนี้ยที่เป็นโควิดใช่ไหมสามปีจะรู้สึกว่าเหมือนอยู่ดีเวลาเราหายวับไปเลยอะ่ะราจะก็ไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนนะตอนนั้นจะรู้สึกว่าเออก็คือตอนนั้นอะ่ะชีวิตเราจะเหมือนมีแต่โรงพยาบาลแล้วก็กลับบ้านโรงพยาบาลกับกลับบ้านจนจะไม่ได้คิดอยากจะเที่ยวหรืออะไรเลยอะ่ะแล้วพอดีช่วงแบบช่วงประมาณปีก่อน จะได้ไปเหมือนดำน้ำแล้วเราเหมือนมันช่วยเปิดโลกอีกอันหนึ่งให้กับเจ๊ว่าเฮ้ย <c oughs> มันยังมีสิ่งที่น่าสนใจอย่างอื่นที่นอกจากงานกับบ้านของเรานะยังมีกิจกรรมอีกมากมายที่เราอยากจะทำอะไรเงรี้ยเจ๊ก,ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันถึงเวลาที่เราจะต้องเริ่มใช้ชีวิตที่เราอยากจะใช้แล้วกับคนที่เรารักมากขึ้นอะไรเงรี้ยเพราะว่าเจ๊ก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะวันไหนคือบางคนเนี่ยแบบรอว่าจะเที่ยวตอน5060แต่วันนั้นเราอาจจะไม่มีแรงแบกถังไม่มีแรงแบกกระเป๋าหรือว่าเดินอย่างมีความสุขแล้วอะ คือเอาง่ายๆแค่ตอนนี้สามห้าปีเจอก็เที่ยวไม่เหมือนตอนเด็กๆแล้วว่าแบบสมมติตอนเด็กๆเราจะต้องเที่ยวแบบรวบทิปะนึ้ออกไปฉันต้องไปทุกที่ทุกวันนี้ไปสองที่ก็เหนื่อยแล้วอ่ะเจกก้ยังคุยกับเพื่อนกับแฟนที่ไปด้วยกันเลยว่าเออเราเที่ยวไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะเพราะฉะนั้นวันนี้โชคดีที่เรายังคิดได้ว่าเราจะใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการแล้วเราก็โชคดีที่เราอยู่ในจุดที่เราสามารถที่จะเลือกในสิ่งที่เราอยากทําได้ก็ต้องขอบคุณทุกคนค่ะงานเรายัางไ,ได้ดรับ คือตอนนี้หูดับไปข้างนึงเลยไม่ได้ยินฮะรับรับรับ,บคือคือเรารับอยู่เพราะว่าเราก็ต้องใช้น,น้อเงินก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทําให้เราเหมือนดํารงชีวิตได้อยู่ในไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการแต่ว่าเราก็อาจจะต้องดูมากขึ้นว่าเอ้ยอันนี้โอเคอันนี้มีเวลาพอหรือเปล่าหรืออันนี้เบียดเบียดเวลาครอบครัวหรือเวลาที่เราจะไปทริปตรงไหนหรือเปล่าเราก็อาจจะจะเลือกเลือกเวลาของเราเป็นสําคัญ์ก่อนจะให้เวลาตอนนี้จะให้ความสําคัญกับเวลามากเพราะว่าเงินเราหาได้ แต่เวลาเราหากไม่ได้นะมันไปแล้วมันไปเลยอะ่ะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ก็คือรับงานนะทุกคนไม่ใช่ไม่รับงานแต่อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมให้เรามีเวลาทําสิ่งที่เราทําอย่างเช่นช่วงก่อนเนี่ยจะไม่เคยมีเวลาได้ออกกํบบาลังกายอย่างจริงจังอะ่ะทุกวันนี้สามารถเซตบันออกกํบบาลังกายให้ตัวเองได้แล้วว่าเฮ้ยฉันอยากออกจันทร์รู้สุกหรืออะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนจะเซตเวลานี้ไม่ได้เลย ใช่ใช่เริ่มก็คือตอ้นปีนี้เป็นสักราชใหม่ที่จะเริ่มแบบปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตไม่งั้นทุกคนสัมภาษณ์จะเจอจะแบบทุกคนที่ทํางานอาจจะจะรู้ว่าเฮ้ยอันี้เพิ่งอ,ออกจากเวรมาไปวิ่งงานต่อหรือทุกคนจะเจอจะง่วงตลอดเวลาไม่เคยเจอเจอเวลาที่แบบไม่ง่วงหรือว่าได้นอนเต็มอิ่มเลยแลเรมันแย่ลยนะแย่ลงอย่างเห็นได้ชัดอะะช่วงก่อนเนี้ยนี้คือทํางานจนร่างกายมันพองเนาะก็ เป็นเป็นโรคที่แบบว่าไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะต้องมาเจอเพราะว่าจะเป็นหมอฉุกเฉินเนะาะจะก็คิดว่ามันเป็นโรคที่ธรรมดาเวลาเราเจอคนไข้เป็นแพนิกอย่างเงี้ยวันหนึ่งจะที่เป็นหมอที่เคยรักษาคนไข้อย่างเงี้ยมาเป็นเองแล้วก็วินิจฉัยตัวเองด้วยว่าเป็นแพนิกแต่เราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ในจุดนั้นก็คือรู้ว่าไม่ตายแต่ว่ามันเป็นภาวะที่แบบมันทําให้จะไม่กล้าขึ้นเครือ่องบินหรืออะไรอย่างงี้ไปสักพักเลยแต่ว่าพอการดำน้ามันทําให้จะเอาชนะความกลัวรตรงนั้นได้มันก็เลย เป็นจุดเปี่ยนที่เราจะต้องกลับมาดูแลตัวเองแล้วแหละแผนไหนคะแผนนี้มันมนานแค่ไหนแล้วคะหมอจะเป็นมาสักพักแล้วจะเป็นมาตั้งแต่ช่วงที่จะเรียนเรียนใกล้จะจบหมอเฉพาะทางแล้วแหละแล้วก็เหมือนเป็นมาเรื่อยๆมันไม่หายสักทีเพราะว่าสุดท้ายแล้วตัวกระตุ้นมันคือท,ที่จะหาหมอนะเขาบอกว่าตัวกระตุ้นเหมือนจะคือพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็เหมือนสุขภาพมันฟ้องอะ่ะมันออกมาทุกครั้งที่จะปลดนอนร๊บว่าจะมีอาการแล้ว ใช่ก็ด้วยจะว่าด้วยวัวยวที่มากขึ้นด้วยแหละก็เราใช้ชีวิตอย่างเงี้ยสมัยก่อนทุกคนจะบอกว่าจะเป็นทหารยิงนอร์เวย์ได้จะอดนอนได้เจสองชั่วโมงหรืออะไรเงี้ยแต่วันนึงร่างกายมันไม่ไหวแล้วมันก็มันฟ้องแต่ละคนมันฟ้องหลายหลายหลายแบบน,นึงอบางคนสุขภาพกายของเจนเนี่ยก็คือสุขภาพใจหรือว่าอย่างเงี้ยมันมันฟ้องออกมาเลยอยู่ดีเรารู้สึกว่าเฮยหายใจไม่ออกขึ้นมาแล้วก็รู้ด้วยนะว่าไม่เป็นอะไรไม่ตายแต่ว่าคนที่เป็นโรคนี้จะรู้ว่ามันพวบคุมอะไรไม่ได้เลยอันนี้คือหายหายแง่คือ เรียกว่าคุมได้ดีกว่าเรียกว่าคุมได้ก็ถ้าถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่ที่จะพักผ่อนน้อยหรือดูแลตนนัวเองไม่พอมันก็จะมีอาการตอนนี้ก็ใช้ยา,ยาใช้อะไรอย่างนี้ในการช่วยน,นว,ยวทีที่เราันไม่ไหวไม่ไหวลต้องพักใช่มันเป็นจุดที่มันเป็นครั้งแรกที่เป็นแล้วก็ทำให้จะพัวกการขึ้นเครื่องบินหรือว่าอยู่ดีจะจําได้เลยมีคนลืมอยู่เวรแล้วก็กลับมานอนกลางวันพอตอนอยู่เวรดึกกลับมานอนกลางวันแล้วอยู่ดีเราสะดุ้งตื่นเพลือกขึ้นมาแล้วก็แบบ เหมือนหายใจไม่ออกอ่ะแบบอยู่ตรงนี้ไม่ได้แบบกระวนกระวายเหมือนจะลงไปดิ้นที่พื้นแต่ใจเรารลุ้ยหรอไงเราเป็นหมอเรารุ้ยอยู่แล้วว่าเอ้เนี่ยมันคือแพนิคแอทแทกแต่ว่าร่างกายมันกับใจมันประสานกันใจเต้นรัวเหงื่อออกมือนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้แล้วก็พอตอนที่ขึ้นเครื่องบินเนี่ยก็จะมีอาการางี้แล้วเราก็กลัวว่าถ้าเรากลัวไปเรื่อยๆเดี๋ยวใครเปร์เวนอีกเดี๋ยวมือจีบอีกายคนข้างๆอีหมอนี่เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดประกาศขอหมอมาช่วยอันนี้ก็เป็นหมอช่วยตัวเองอย่างเงี้ย เนือากแม้แต่ว่ามันทําให้จะตระหนักถึงนะว่าเราอยู่ห้องฉุกเฉินนี้จะเจอคนที่มาด้วยอาการแพนิคเยอะทําให้เรารู้ว่าเฮ้ยมันมันไม่ใช่โรคที่เราแค่ฟังว่าไอ้แพนิกเป็นโรคธรรมดาใครก็เป็นอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่ถ้าคุณไม่เป็นคุณไม่รู้หรอกว่าความทรมานของมันตอนที่มีอาการเป็นยังไงก็ทําให้เรเข้าใจคนไข้มากขึ้นว่าเฮ้ยวันหนึ่งเราก็เป็นก็เป็นได้แล้วก็เป็นโรคที่ ฮ้มันมันไม่สนุกเลยนะที่เป็นเลแล้วก็ก็อยากเป็นกําลังใจให้กับทุกคนที่เจอภาวะแบบนี้เนาะแล้วก็มันจะดีขึ้นแน่นอนขอให้คุณหาปัญหาที่มันสร้างให้คุณเกิดแล้วก็แก้ปัญหาตงน,นั้นแล้วก็ดูแลร่างกายดีๆอย่าปล่อยปะละเลย